ปากไม่แดงปุ๊บเวลาทำงานปุ๊บว่าเออป่วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคนชอบถามว่าป่วยเหรอเพราะนั้นเนี่ยเลยยิงยาวตลอดเลยสีแดงเพราะนั้นเนี่ยที่ไปแดงมีทุกเฉดมีทุกแบบแล้วแต่ว่าไหนหยิบอะไรมาอย่างเงี้ย
ตอบข้อสงสัยให้แล้วนะคะว่าทำไมต้องทาปากสีแดงทุกครั้งที่ปรากฏตัวก็เพราะสีแดงนี่แหละทำให้มี energy ที่พร้อมทำงานนะคะ โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่จูดี้หรือเดี่ยวจารุกิจค่ะ กลายเป็นคนดังไปแล้ว หลังไปร่วมแจมในคลิปท่องเที่ยวของสองหนุ่มยูทูบเบอร์สุดฮอตนะคะ พี่จอง-คัลแลน จนโดนใจแฟนคลับด้อมใจฟูแต่ถ้าถามว่าตั้งใจวางลุคมาให้คนจดจำแบบนี้ไหม จูดี้บอกว่าไม่ใช่เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นคนรู้จักกันหรือว่าคนที่เคยเห็นใน อินสตาแกรม ก็จะรู้เลยว่าแต่งหน้าแต่งตัวแนวนี้มาอยู่แล้ว หลักๆคือเพื่อความมั่นใจในการใช้ชีวิตและการทำงานค่ะ แน่นอนว่าพอมีคนรู้จักมากขึ้นนะคะ ในงานอีเวนต์ก็มีคนตามมาขอถ่ายรูปกันเยอะเลย ชีวิตเปลี่ยนค่ะ ส่วนตัวพี่จูดี้บอกว่าไม่เคยติดมาก่อนนะ ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเป็นกระแสขึ้นมา จริงๆแล้วตัวเองก็อยู่ในวงการบันเทิงมานานเป็นสิบปีค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่เบื้องหลังมากกว่า รู้จักคุ้นเคยกับดารานักแสดงมากมาย จนมาวันนี้ที่ออกมาอยู่เบื้องหน้าบ้าง มองว่าเป็นโอกาสชีวิตที่ดีที่น่าจะทำให้ได้ใช้ความสามารถต่อยอดทำงานที่หลากหลายขึ้น แต่ว่าก็เข้าใจอีกมุมของวงการบันเทิงนะคะ พอมีชื่อเสียงตามมา ความเป็นส่วนตัวลดลง เป็นเรื่องที่เลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องหาวิธีรับมือค่ะ
มันก็ต้องแลกมาค่ะในเมื่อชอบชื่อเสียงใช่ไหมฮะชอบให้คนมาลุมถ่ายรูปชอบเจอคนชอบให้คนทักทายมันก็ต้องแลกมากับความที่สูญเสียตรงนั้นไปซึ่งมันก็ต้องแลกกันค่ะมันต้องต้องทำใจยอมรับได้คิดว่าตัวเองอยู่เบื้องหน้ามาตลอดเลยทั้งๆที่พี่อยู่เบื้องหลังแต่เพราะนั้นไม่เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนเลยถ้าสนุกเหมือนเดิมแค่ว่าเราได้ได้ปล่อยของอะไรอย่างเงี้ยได้สร้างความสนุกสนานได้แบบว่าพูดในสิ่งที่อยากพูดแล้วเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยถ้ามันสร้างความสุขให้คนได้แค่นั้นเองก็จบ
ก้าวมาเป็นคนในกระแสที่แสงส่องถึงแล้วนะคะ แต่ว่าข้อสำคัญที่จูดี้บอกว่าจะต้องรักษาไว้ไม่ให้เปลี่ยนไป คือความเป็นตัวเองนี่แหละค่ะ ใช้ชีวิตให้เหมือนปกติ ส่วนเรื่องการวางตัวก็อาจจะต้องดูให้เหมาะสมตามสถานการณ์และงานต่างๆ ซึ่งงานบันเทิงส่วนใหญ่ตอนนี้ก็ยังเป็นการออกงานอีเวนต์นะคะ อีกด้านหนึ่งก็เป็นนักธุรกิจแล้วก็ content creator สายอาหารใน TikTok ก็ต้องแบ่งเวลาทำงานทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
แล้วก็ทำอะไรคะ